เล่นตัวดีนักไม่ยอมทักทำยึกยักนู่นนี่มากมายทำไม่รู้ทำไม่ชี้ทำเป็นลิ้นนู่นนี่เรื่อยไปคงจะคิดว่ามีสิทธิ์ที่จะคบรักใครง่ายได้คนเจ้าชู้คนไร้ใจอันตรายจะตายฉันใส่ มาบอกว่ารักรักมากนักบีบีทักบอกรักทุกวันรักอย่างโน้นรักอย่างนั้นเพ้อทั้งวันจนเกือบเพ้อใจบอกว่าเหงาอยู่คนเดียวโสดทั้งปียังไม่มีใครอยากมาหาอยากอยู่ใกล้อันตรายจังตายชัดใส ดูสิดูสิดูสิหน้าตาก็ดีไม่น่าเป็นไปได้เหลือเผลอรักเธอหมดใจโชคดีที่ได้เห็นในวันเนี้ยบอกว่าผมไม่มีใครหมดทั้งหัวใจให้เธอคนดีน้องกิฟน้องแอนน้องนี้ทั้งในบีบีไม่รู้อีกเท่าไหร่ missed call มาอีกเป็นร้อยสาวใหญ่สาวน้อยอีกตั้งมากมายนี่ฉันเป็นคนที่เท่าไหร่โอ้ยรับไม่ได้อันตรายชัดใส่ ให้จำไว้นะรู้ไว้ซะว่าผู้หญิงก็มีหัวใจอย่ามาตื้ออย่ามาใกล้หากหัวใจไม่มีให้กันหากไม่คิดที่จะรักอยากใกล้ชิดแค่เพียงฝันฝันโน่นทางโน้นประตูอยู่นั่นคนอย่างฉันไม่ฝันด้วยหรอก
ชัดใส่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 กิ้วกิ้ว
นี่โอ้สุคุณสุกี้เก่งมาก
<laughs> เห็นไหม ใครคิดว่าจะเป็นเพลงธรรมะเปล่า
เปล่า
แต่คือมันก็เป็นในมุมนึงมันก็แบบอ้าวเรื่องแค่นี้ขี้ปะติ๋ว
โอ
ใช
เข้าใจไหม้
ฉัน่คิดอะไรมาก
ทุกอย่างก็จะยังมีการแฝงในข้อคิดอะไรต่างๆผ่านเนื้อเพลงกันไป
เพราะฉะนั้นเราก็สวยแบบชัดใส่น
ดูอิน
ี่
ก็ถ้าหากว่าไปเจอเรื่องอะไรไม่ดีที่มันแบบโอ๊ยเรื่องแบบนี้รำคาญใจ
มากดูอินมาก
ใช
ก็รู้จัก่ที่จะเชิดใส่ไปบ้าง
อื
หรือว่าสะบัดบ๊อบไปเลยอย่าง
ม
ครับอย่าเอามาใส่ใจ
นี้ค่ะ
อ๋อ
มากเกินไป
มีน่าล่ะวิกเรียกเป็นบ๊อบเลยเขาเรียกว่าสะบัดบ๊อบ
ถูกต้องแต่
อ่
ใช่ไหมคะ
ว่าทั้งสามสาวนี้ถ้าสะบัดแรงนี่ถ้าทางวิกจะปลิวได้
า
ไม่ได้เลยค่ะถึงบอกว่าการเต้นเมื่อสักครู่นี้นะโอ้โหถึงแม้จะน้อยๆแต่แบบเน้นๆนะจ๊ะ
ค่ะ อืม ใช
มา
นะ
่
ทางนู้นพร้อมแล้ว
ครับอ่ะ เราได้ต้อนรับนะครับ3ศิลปินจากค่าย LPM Thailand นะครับคุณน้ำฝนกัญญากรสุจริตเนติการนะครับสวัสดีคุณน้ำฝนคร
สวัสั
บ
สวัสดีค่
ดีค่ะ
ไปทีละคนนะถือโอกาสแนะนำไปด้วยคุณเจนจีราอินปาหรือว่าปูเป้นะคร
สัวัส
บ
สวัสดีค่
ดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วก็คุณนุชนะครับณัฐพัฒสอนชำนาญแทน
ะ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะก็คุยกันสักนิดสักหนึ่งกันดีกว่านะฮะว่าเริ่มต้นเข้ามาเป็นศิลปินหรือเข้ามาเริ่มทำงานเพลงกันได้ยังไงครับแต่ละคน
ได้
ค่ะ ก็คือต้องบอกก่อนนะคะว่ากลุ่ม LPM เนี่ยชื่อเดิมของเราคือ ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่
ค่ะ
ลูกทุ่ง L สายพันธุ์ก็คือ P
อืม
M ก็คือใหม่
ค่ะ
อ๋อลูกทุ่งพันธุ์ใหม่อย่างนี้
อ๋อ
ค่ะ ประมาณนั้น
คาราโอเกะเลย
อ๋อเป็นคาราโอเกะ
ใช
ค่ะ
่
ครับผม
คือเป็นลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่ก็คือเป็นการรวมตัวกันของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่ชอบในเรื่องของเสียงเพลง แล้วก็มีใจเดียวกันที่อยากจะชอบทำงานการกุศลอะไรเงี้ยค่ะคือก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะมีผลงานเพลงอัลบั้มพวกนี้เนี่ยคือเราจะแบบว่าชอบทำงานการกุศลกันก่อน
ครับ
อืม
พบปะเจอกันแล้วทีนี้เราก็มาคิดว่า
อืม
บางทีเราอยากจะทำงานการกุศลที่มันใหญ่กว่านี้ พอมีการรวมตัวกับคนมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะแบบว่าคิดว่าเฮ้ยเราน่าจะหารายได้อะไรมา เพื่อที่จะเอามาสมทบทุนในเรื่องของการกุศลต่อไป
บอกเราหน่อยได้ไหมว่าไอ้งานการกุศลนี่คือเราทำอะไรมาบ้าง
ค่ะตอน
ค่ะ
ค่ะงานการกุศลก็จะมีในเรื่องของการที่ทำบุญนะคะตามวัดต่างๆด้วยนะคะแล้วก็การช่วยเหลือในด้านของเด็กๆด้วยนะคะหรือ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นผู้สูงวัยค่ะ
ไปช่วยเหลือ ผู้สูงวัยอย่างเช่น บ้านบางแค บ้านคนชรา
ค่ะ
อ๋อ
บางแค
ค่ะ
นะคะ ต่างจังหวัดเราก็ไปค่ะอย่างเช่น คนพิการซ้ำซ้อน
สร้างวัด ค่ะ
ครับ
ค่ะคือไปทั่ว
คือที่ไปนี่คือหมายความว่าเอาของไปบริจาคหรือว่าไปร้องเพลงให้เขาฟัง
คือเราไปทั้งสองอย่างเลยค่ะ คือไปให้ความสุขกับเสียงเพลงเขา
อ๋อ
แล้วก็ไปให้กำลังใจเขาโดยการแบบว่าให้สิ่งของให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแสดงว่าคือแต่ไหนแต่ไรทั้งกวนนี่คือรู้จักกันมาก่อนเป็นกลุ่มๆกันอยู่แล้วหรือว่าค่อยๆเพิ่มมาทีละ
ค่อยๆเพิ่ม ค่อยๆเพิ่ม
เจอกันจากการทำบุญ
อ๋อ
ใช่
ครับผม
ตอนนี้ศิลปินทั้งหมดมีกี่ชีวิตคะ
ค่ะ โอ้โหประมาณ
เยอะนะ
ประมาณ
20
20 กว่า
20
กว่าแล้วค่ะ
กว่า
แล้วก็ยังเปิดรับอยู่เรื่อยๆเหรอคะ
อืม
ตอนนี้ยังค่ะ
ตอนนี้แน่นแล้วล่ะ
คือ
ตอนนี้เริ่มแน่นแล้วล่ะคุณสุกี้
เต็มค่ายเพลงแล้ว
แน่นละ
คือจริงๆเนี่ยทีมงานของ LPM ของเราเนี่ยมีมากกว่า 20 ค่ะแต่ว่า 20 นี่คือเป็นศิลปิน
ครับ
ค่ะที่ร้องเพลง
คือ มันเริ่มต้นจากพวกเรา หรือมันเริ่มต้นจากใครคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของหรืออะไรผู้บริหารใหญ่ของ
แล้วชักชวน
LPM มาเจอกันได้ยังไงแล้วขั้นตอนการมาเป็นศิลปินได้ยังไงอย่างของคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะแบบต้อง
ค่ะ เริ่มต้น
casting
สมัคร
ค่ะ
ต้องลอง screen test ต้อง
ออดิชั่น
ค่ะ
test เสียงของเรา
มีค่ะ
ที่นี่ก็เป็นเหมือน
ยังไงกันบ้าง
มีเหมือนกันค่ะคือหนูเนี่ยด้วยความที่ตอนแรกนะคะเรามีการรวมตัวกันของกลุ่มดีเจ
กันอืม ค่ะ
กลุ่มพิธีกรอย่างหนูก็เป็นดีเจเป็นพิธีกรนะคะ
ครับผม
ค่ะแล้วก็พอรวมตัวกันปุ๊บเราก็
อืม
อยากจะเหมือนกับเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่คนนอกเข้ามา
อ
ค่ะ
ครับ
ื
น้องน้ำฝนค่ะคือเป็นน้องน้ำฝนกับน้องปูเป้นี่คือเข้ามาโดยการประกวดร้องเพลง
ม
อื
อ๋อ
ม
LPM ซีซั่น 1ค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่คาดว่าเราน่าจะมีซีซั่น2ด้วย
อื
ครับผม
ค่ะ
มค่ะแล้วแนวเพลงล่ะคะที่ใช้หรือว่าที่มาร้องกันทุกวันนี้เนี่ยเป็นแนวเพลงประมาณไหนคะ
อืม
คือถ้าพูดถึงถ้าเพลงอื่นๆก่อนนะคะคือส่วนใหญ่เราจะเป็นเพลงแนวจริยธรรม
ค่ะ อืม
คุณธรรม
ค่ะ
ค่ะให้แง่คิด
หมายถึงเนื้อหาของเพลงเหรอคะ
เนื้อหาของเพลงเพราะว่าบางทีเวลาเราไปจัดงานเราจะไปจัดกันที่วัดอะค่ะ
อืม อืม
อืมเออเก๋นะโปรโมทกันในวัดนะคะ
ค่ะ
เออ
อย่างเช่นงานประกวดร้องเพลงใช่ไหมคะซีซั่น1ของน้องทั้งสองคนนี้ก็ไปจัดกันที่วัดแล้วก็ประกวดร้องเพลงที่เกี่ยวกับคุณธรรมและจริยธรรม
ค่ะ
ค่ะในเรื่องราวของความรักอย่างเช่นแบบว่าเราจะไม่ยุยงส่งเสริมแบบว่าเฮ้ย เหมือนกับสอนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วมันจะมีผลและกรรมยังไง
อืม
อ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ื
ให้
ผมอ่ะ
ม
แง่คิดด้วย
ถ้างั้นให้ทั้ง3คนได้ฝากผลงานกันสักหน่อยว่าออกเป็นอัล่บั้มเดี่ยวหรือเป็นอัลบั้มรวมอย่างไรแล้วก็
ใช ติดตามได้ยังไงบ้าง
ติดตามยังไงหรือแม้แต่ใครอยากร่วมทำบุญร่วมเป็นส่วนหนึ่งหรือแม้แต่เข้ามาเป็นกำลังเสริมทัพของ LPM บ้างเป็นต้นอาเชิญหลายคำถามรวมอยู่หนึ่ง
ค่ะน้องปูเป้
อ่ะน้องปูเป้ดีไหม
สามารถติดต่องานได้ที่ 0824441155 นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเพลงพวกเราได้ที่ดอกจัน 469480 ค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับโซเชียลเน็ตเวิร์กติดต่อได้ทาง Facebook เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
www.facebook/lpm2009 ค่ะ เข้าไปดูติดตามผลงานพวกเราได้
ค่ะ ใช่นอกเหนือจากเพลงเชิดใส่แล้ว
อ่ะหนูทวนเบอร์ โทรศัพท์ให้พี่อีกทีสิคะ
ค่ะ
082441155 ค่ะ
อ่า
ค่ะ
โอเคโอเคนะคะได้
ครับผม โอเคนะฮะก็ติดตามกันได้นะครับสำหรับผลงานของพวกเรานี้จริงๆแล้วยังมีศิลปินอีกเยอะมากเลยแต่วันนี้มาแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง
ใช่ ค่ะ
อย่างที่บอกศิลปินมี20กว่าคน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจนะครับสำหรับความตั้งใจดีๆของศิลปินเหล่านี้รวมทั้งกลุ่มคนเหล่านี้ที่มารวมตัวกันที่ทำความสุขทั้งผ่านเสียงเพลง
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นรวมถึงรายได้ต่างๆที่เกิดขึ้นก็ยังทำไปเพื่อการกุศลนะครับก็เป็นวิธีการคิดที่ได้คืนกลับสู่สังคมจริงๆ
ถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องน่าชื่นชมนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับทั้ง 3ศิลปินของเรานะครับทั้ง
วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะขอบ
ค่ะ
น้ำฝนปูเป้แล้วก็น้องนุชค่ะ
น้องน้ำฝนนะครับ ใช่แหละขอบคุณนะครับ
ซ่าค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวเราพักกันก่อนดีไหมคะ
ครับผม
ใช่ค่
ได้ครับ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูงานมงคลสมรสกันนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ะ ค่ะ
ฉันใส่ฉันใส่ฉันใส่เกี้ยวเรื่องแค่